ดีครับ
เนาะ
การทำอะไรเนาะพี่น้อง อันนี้สิเว้าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เรื่องนี้ละ บัดนี้เรื่องเฮือนเรื่องซานบาดนี้พี่น้อง สมมุติว่าข้อยเป็นเจ้าของที่ดินบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เราเคยได้มีปัญหาเรื่องนี้มา
ผมเคย
เรามีประสบการณ์
ผมเคยมีประสบการณ์นะพี่น้อง
ข้อยมีประสบการณ์
เดี๋ยว แบบนี้มา เดี๋ยว กิ๊กๆ เว้าเทื่อละอย่าง
เอากิ๊ก เอา ให้เจ้าชนะมื้อนี้
เว้าเทื่อละอย่าง เทื่อละช็อต เทื่อละตอนไป เว้าแต่นี่ไปหาแจ้งก็ได้พี่น้องเอ้ย
กดไลค์ให้แน่
กดไลค์ให้แน่พี่น้องเอ้ยนะครับ สติกเกอร์ก็ให้แน่พี่น้องเอ้ย ให้ตั้มแน่เทื่อนึงพี่น้อง ให้ข่อยเว้าแน่เทื่อนึงนะครับ บ่เว้าหลายเทื่อดอกนะครับ พี่น้องเอ้ย มันเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย สิเว้าสู่ฟังบาดนี้ สิเว้าสู่ฟัง เรื่องเฮือนเรื่องซาน เรื่องบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องบ้านนะครับ เรื่องบ้านได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เรื่องบ้านก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อนะครับ
เชื่อช่างตั้มทุกเรื่อง เอาไปเลย 200 เพิ่นว่า
เรื่องบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย เรื่องเฮือนเนาะวันนี้เนาะ เฮือนคือเฮือนซานลานแป้นนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ที่ไปตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ พี่น้อง ที่ไปตั้งซุกลูก ที่ซื้อโตยังกะย่าดอกพี่น้องเอ้ย เอาตัวเป็นเจ้าของที่ดินบาดนี้ เอาพี่น้องเอ้ย
ข่อยนี่เป็นเจ้าของที่ดิน
อีนี่เป็นเจ้าของที่ดินบาดนี้
อีนี่เลยบ่ เอาเป็นเจ้าของที่ดิน โตเป็นไผ โตเป็นคนซื้อเฮือนบ่
โตเป็นคนซื้อเฮือนบาดนี้
เจ้าของเฮือนเอาเงินไปแล้ว
เจ้าของเฮือนเอาไปแล้วบาดนี้
แล้วโตเป็นหยังคือบ่มาถามเฮาแน่
นั่นละบาดนี้ปัญหามันนะพี่น้อง
โตซื้อเฮือนต่อเขา โตคือบ่มาถามเฮาแน่
จังว่าแล้ว ก่อนจะซื้อจะขายมันต้องถามเจ้าของที่ดินซะก่อนแม่นบ่
ปรึกษาเฮาแน่ ถามเฮาแน่จักหน่อย
ปรึกษาแน่เทื่อนึงน่ะนะพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ถาม
เป็นหยังโตคือบ่ถาม อันซื้อเท่าใด ราคาเท่าใด อีหยังจังใด
เจ้าของเฮือนเด้ ได้ไปถามเขาอยู่บ่ สิขายแนวนั้นแนวนี้
เจ้าของเฮือนก็บ่คุยให้เขา บ่คุยให้เฮาฟัง เฮาก็บ่รู้เรื่อง
ข่อยบ่ได้ยินลาวเว้าได้บาดนี้ ได้ยินป้าพูดว่า พี่น้องเอ้ย ว่าบ่มาถาม ได้ยินอยู่คลิปบาดนี้
ป้าน่ะรู้เรื่องจากคลิป
ได้รู้เรื่องจากคลิป ข้อยก็ไปนั่งโซกโลกอยู่หั่นน่ะ มื้อเฮาไปมื้อนั้นเนาะ ข้อยก็นั่งหน้าเสเหลนฟังลาวเว้าอยู่มื้อนั้นก็ ฟังลาวเว้า ก็สิฮู้จักนะ
ได้ฮู้จากคลิป คือคนก็อยู่ในหั่น ก็คือบ่คุยแน่
คือบ่คุยแน่
คุยนำเฮาแน่จักหน่อย เฮาเจ้าของที่
ลาวก็สิน้อยแล้วพี่น้อง ลาวก็น้อยใจ
นี่คืออาการน้อยใจ
น้อยใจ คือว่าเห็นเขานี่เป็นหัวหลักหัวโตบ่ คือความหัวความหางแท้น่ะนะ พี่น้องเนาะ เว้าเป็นภาษาบ้านๆ เนาะ คือความหัวความหางแท้นะ คือเห็นเฮาเป็นตัวหยังน่ะนะ แม่นบ่พี่น้อง เขาน้อยใจนะ น้อยใจพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ
น้อยใจ
เยอะมากนะคะ
แม่นเจ้าเด้ เจ้าสิน้อยใจอยู่บ่พี่น้อง เจ้าเป็นของเจ้าของที่ดินบ่มาถาม บ่มาว่า บ่มา
คุณสุภาพรนะคะ
บ่มาตอบ บ่มาว่าหยังนี่พี่น้องเอ้ย เจ้าสิน้อยใจอยู่บ่ เอาจากความรู้สึกของ FC เลยพี่น้อง เอาจากความรู้สึกของทุกท่านนี่ ซุเจ้าสิน้อยใจบ่ แต่แม่เจ้าของขี้ดินนี่บ่มาเว้า บ่มาพูดมาจานี่
คือคุยกันเองเลย ซุมเจ้านี่คุยกันเองเรียบร้อยแล้ว ข่อยมาฮู้ตำหลังนี่แหม
เออ
ก็น้อยใจแหละ
โอ้
เรื่องมันก็มีแค่นี้ มันก็แค่น้อยใจ แม่นบ่ เออ
โอ้ เนาะ สิซื้อเฮือนซื้อซานสิมาอยู่เนี่ย คือบ่เว้าเดี๋ยวนี้ ก็แม่นบ่ พี่น้องเอ้ย เว้าเดี๋ยวนี้ เออ บ่แม่นเด็กน้อย ใหญ่คู่คนแล้ว พี่น้องเอ้ย พ่อลูกพ่อเมียนะ
เอา ก็เจ้าของเฮือนก็บ่มาบอก คนซื้อเฮือนก็บ่มาบอก เออ เฮามันเป็นเจ้าของที่นี่ เฮือนนี่ตั้งซกโลกอยู่ขี้ดินเฮานี่แหม เออ
โอ้ย ป้าลุงเอ้ย ข้อยสิขายเด้อเฮือนนี่ มันเป็นแนวใด เออ เว้าแน่น่ะนะ เออ ลุงเอ้ย ข้อยสิซื้อเฮือนเขานี่ เป็นจั่งใด เจ้าว่าจั่งใด เออ ตามความคิดของคนผู้หลักผู้ใหญ่นะ เออ ก็มาถามเจ้าของที่ดิน เออ จะเป็นจั่งใด เออ เจ้าว่าเป็นจั่งใด สมมาพาควรบ่ คือจั่งใดน่ะนะ พี่น้อง เออ สิเว้าสู่ฟังนะ เออ เจ้าให้ข้อยเฮ็ดแนวใด เออ ให้ผมทำยังไง ก็ว่ามา พี่น้องเอ้ย เออ ทางด้านลุงกับป้าเพิ่นก็สิเว้าอีกเทื่อนึงเนาะ เออ ต้องก็ไปคุยกับเจ้าของที่ดินด้วย ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
เรื่อง แม่นบ่ ก็มีอยู่แค่นี้แหละพี่น้อง
เรื่องมันมีซ้ำนี่ เรื่องมันเป็นพันนี้นะพี่น้องเอ้ย
บัดทีนี้คนถ่า ถ่าแซะ ถ่าขุด ถ่า
บ่ว่าแต่แซะแล้ว บ่ว่าแต่แซะแล้ว แมคโครแคท 320 ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขุด
แมคโคร
เออ แคท 320 นั่น D2 พุ้นแล้ว ตัวบุญกี่ใหญ่พุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
3,600
เออ บ่แม่นได้เสียมจก บ่แม่นได้อันเสียมหาหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย แคท D2 <laughs> เออ ขุดได้พี่น้อง แมคโครได้ ไม่ธรรมดาได้ เออ จะล้มนะครับพี่น้อง
จะล้ม
เออ จะล้มให้ตูมเลยนะครับพี่น้อง ไม่ให้เกิดเลย เออ อันนี้ผมมาพูดความจริงนะพี่น้อง มาให้ความกระจ่างนะครับ กับทุกท่าน ทุกๆคนนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ จะไม่ได้คิดกันเองนะครับพี่น้อง เออ นะครับ หูนี่มันมีสองข้างนะครับ อย่าฟังความข้างเดียวนะครับ พี่น้อง ฟังหลายๆทางนะครับ พี่น้อง หูเขามีสองข้าง เนาะ บาดนี้ แล้วยังคือบ่ไปถามเขา ใหญ่หมดทุกคนแล้ว โตกันทุกคนแล้วนะครับ พี่น้อง เออ คือไม่ไปพูดไปคุยกับเขา
เอา
นะ พี่น้อง
อันลุงป้า ผมสิซื้อต่อบ้านต่อคนนี้เด้อเจ้าว่าจังใด
มันก็
เจ้าคือจังใด
ครับผม เจ้าคือจังใด เป็นจังใด เออ
ก็เขาเว้านำเขาแน่เป็นหยัง
มันบ่ตายดอกพี่น้องเอ้ย เออ มันบ่เสียหายดอก มันบ่เสียเปรียบหลายดอกพี่น้อง
เขาก็สิได้เว้ หยัง เขาก็ดีใจ เออ เขาก็บ่ได้ข้ามหัวข้ามหางเฮา
โอ้ย เขาก็ดีใจได้
ยังมาปรึกษาอยู่
โอ้ย เป็นอะไรลุงเอ้ย
จังซั่นจังซี่แหละ
ถ้ามีปัญหาก็คุยเขา ปรึกษา เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย
ใช่ พร้อมที่
เขาไม่ได้เป็นคนใจจืดใจดำแบบนั้นนะครับพี่น้องเอ้ย ลุงพลกับป้าแตนนี่ที่ผมได้รู้มานี่ ที่ผมได้ศึกษามากับเขานี่ เออ เขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น มาพูดมาคุยกัน เออ ถ้าไม่พูด ไผสิไปรู้ ไผสิไปฮู้จัก พี่น้องเอ้ย เจ้าสิไปตรัสรู้ได้บ่พี่น้อง
แม่น ใช่ ใช่ เวลาพูดต้องคุยพร้อมกันทั้งลุงทั้งป้า เพราะว่าบางทีนะเขาไม่ได้มีเวลาคุยกันนะ
ครับผม
เออ เขาไม่ได้มีเวลาบอก เพราะเรื่องแต่ทุกๆ วันนะ เรื่องมันเยอะมากนะพี่น้อง
มันเยอะ งานมันหลายพี่น้องเอ้ย เออ งานมันเยอะ แม่นความเจ้า แม่นความข่อยนี่ละพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
อันนี้พูด <laughs> ความจริงนะครับพี่น้อง พูดเป็นกลาง ผมไม่ได้เข้าข้างใคร เออ ผมไม่ได้เข้าข้างใคร ผมว่าเป็นกลางนะครับพี่น้อง แต่แม่นข่อยผมก็เสียใจอยู่ได๋
ถ้าเป็นเรา เราก็เสียใจนะ ที่แบบ เออ เนาะ
แต่แม่นโตเด้ โตเสียใจอยู่บ่
เออ ข่อยก็บ่พอใจ ข่อยแฮ่งเว้าหลายกว่าป้าแตนอีก คันว่าเป็นข่อยนั่นน่ะ
อันนี้สิบ่กล้าๆ ขึ้นนะบ่
ข่อยกล้าๆ ขึ้นโลดเด้ข่อย <laughs> เออ หนู ถ้าเป็นหนูน่ะ หนูยิ่งกว่าป้าแตนอีกนะ เออ แล้วบัดนี้มันมามีอัน เขาเรียกอะไรนะ
เออ
มันมามีข้อให้พูดว่าป้าแตนอิจฉาที่เขาได้ ว่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะ มันไม่ใช่ ไม่ได้เกี่ยว
อย่าไปพูดเลยเรื่องอิจฉา ถ้าจะไปอิจฉาเขาจะให้ไปอยู่
เขาจะให้โอกาสเหรอ
จะให้ไปอยู่ทำไม
เออ อิจฉาเขาจะให้โอกาส
เขาจะให้ไปอยู่สำมะโนครัวเขาทำไม
โอนไปแล้ว โอนไปอยู่
สำมะโนครัว คิดเบิ่งหนู เขาให้ไปเรียนพู้น พี่น้องเอ้ย เขาจะไปอยู่ เจ้าจะให้เจ้าอยู่บ่สำมะโนครัวเจ้า พี่น้องเอ้ย ว่าเขาอิจฉา
อันนี้นะไม่ได้ออกมาพูดว่าโทษใครนะพี่น้องนะ แต่ว่าอยากให้คิดนิดนึงว่าโตกันแล้ว น่าจะมีการคุยกันด้วย น่าจะมีการคุยนะ
คุย อันนี้ผมพูดในความเป็นกลางพี่น้องเอ้ย ผมไม่ได้เข้าข้างใคร
มันก็แม่นความป้าแตน
เออ มันนี่ก็แม่นถือความเขาได้พี่น้องเอ้ย จริงของเขาพูดได เขาเป็นเจ้าของที่ดินได
เขาเป็นเจ้าของที่ดินน่ะ เออ มันก็
เจ้าอิจฉาข่อยติ
เอา อย่าฟ้าวลามไปเรื่องอื่น ข่อยก็จนดิ้นมา
เออ
เออ เรื่องของเรื่องนะไม่ได้โทษใคร แต่ก่อนจะทำอะไรนะให้ปรึกษาเขาหน่อย
ครับผม ปรึกษาเขาแน่ อย่าเขาเป็นหัวหลักหัวตอหลาย ใหญ่แล้ว
สวัสดีพี่หนิงนะคะ
ใหญ่โตๆ กันทุกคนแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย ไปเว้ามันก็บ่ตายดอก มันบ่เหิงปานใดดอก มันพอสิงักๆ เข้าดอก เออ เว้าเนี่ยมันเรื่องที่มันถูกต้อง อันนี้นะพี่น้องเอ้ย เออ ข้อยก็ว่าผิดอยู่ ข้อยก็ว่าบ่ถูกนะครับพี่น้อง
คันเป็นข้อยนะ ข้อยโวยวายกว่าป้าแตนอีกเด้ ถ้าเป็นเรื่องของข้อยนะ ถ้าเขามีคนมาทำแบบนี้กับข้อยนะ ข้อย โอ้ย แฮงกว่านี้
บ่แม่น โตบ่แม่นเขายกหนีแล้วบ่
เออ ข้อยเชิญเอาไปเลยโลดเด้ข้อย <laughs> อีหลี ในนี่คือกัน เออ บ่บอกเจ้าของที่จักเม็ดเนาะ
ขายก็บ่ได้บอกเขา บอกคือ
ขายก็บ่บอก ซื้อก็บ่บอก
เออ มันก็ต้อง
มันมาอยู่ในที่ของเฮาแหม เออ ถ้าเป็นหนูนะ จริง หนูเอาซื้อขายกันแล้ว เชิญยกออกจากที่ดินฉันค่ะ โลดแล้ว
เออ ก็ต้องไปครอบเขาแน่
อันนี้ความคิดของพอลลี่เองนะ อันนี้นะ เออ
เราเจอมากับตัวเองพี่น้อง
เราเจอมาหมดแล้วสถานการณ์แบบนี้
อันนี้ผมพูดได้เพราะอะไร เราเจอกับตัวมาพี่น้อง ผมเคยสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ ไม่รู้กี่คนนะครับพี่น้อง เจอมาในรูปแบบนี้นะครับพี่น้อง ในรูปแบบนี้ เออ
ถ้าเป็นข่อยนะ ข่อยเป็นจังซั่นอีหลี อันนี้ก็ใจดีปานใดยังสิถ่าคุยน่ะ ก็ให้โอกาสแค่ไหน สงสารเขาแค่ไหน
ครับผม
แค่ออกมาพูดนิดหน่อยนะ เขาเอาไปปุ้ยพุ้นนะ กองติงกองแตกไป เอาไปแล้ว
ครับผม
เออ ทัวร์มาลงแล้ว เออ ด้วยความที่ว่ากูจ้องอยู่แล้ว กูจ้องจะหาเรื่องอยู่แล้วนะ พอดีออกมาพูดเรื่องนี้นะ โอ้ย เข้าทางเขาหมด
โอ้ย แตกสวดๆ อยู่พี่น้อง
แตกสวดๆ อยู่ช่องใดก็ได้
สวดๆ อยู่ เออ ฟังแหน่ เออ บ่จักหีเต่าหีแลนไปจัง
บางทีนะ เรื่องแต่ละเรื่องมันต้องคุยทั้งลุงทั้งป้าอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาพี่น้อง ข้อยไปเห็นแล้วว่าเขาบ่มีเวลาที่สิว่าง สิได้พอสิได้คุยกัน พอปานใดดอก ลุงกับป้าน่ะ เออ นะ ต้องอยู่ บางทีลุงวางไปบอกกับลุง ลุงอาจจะลืมบอกป้า หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะคุยเรื่องสำคัญน่ะ ให้ไปคุยต่อหน้าทั้งลุงทั้งป้าเด้อ ใครก็ตามที่อยู่ข้าง ไป อยู่ในนั้นน่ะ
ไป ลุงพล ไป ข่อยมีเรื่อง
ข่อยมีเรื่องสิปรึกษา
ข่อยมีเรื่องสิ ข่อยสิมีเรื่องสิเว้านำเจ้า ข่อยมีเรื่องสิปรึกษา
เออ ไปคุยนำป้าแตนนำ
ไปนำข่อยแหน่ ไปพร้อมผัวพร้อมเมียนี่ไป เออ ไปคุยแหน่ ข่อยจะเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ได้ ข่อยสิซื้อเฮือนเขาได้ เออ ก็เว้ามาแหละแม่นบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ เขาซื้อเขาก็ว่า อ้าว ซื้อก็ซื้อ เจ้าสิเฮ็ดแนวใดต่อ เออ เขาขายให้เจ้าเท่าใดน่ะนะ พี่น้อง เออ
คันอันนั้นก็ เขาก็สิหาทางออกให้ คันว่ามันแพงโพดก็ เขาก็สิอันนั้นให้ เออ
เอาแบบนี้ซะลุงว่างเอ้ย ขอว่ามันแพง คือมันถูก เออ สมควรซื้ออยู่
อันอยากเซฟเงินให้เอฟซีเจ้าแน่ จังซั่นจังซี่ เขาก็สิให้ทางออกตั๊ว
ทางออก ก็มาดีกว่าเฮามาคิดเองน่ะนะพี่น้อง
คือเอแบบเขาซื้อให้ก็เอาโลดแบบนี้
แม่นอยู่ดอก
เออ แม่ก็แม่นอยู่ ก็ขอบคุณเอฟซี
ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ซอยลุงว่าง
ที่ซอยลุงว่างนะคะ
ข้อยก็ดีใจนำเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ผมบ่ได้อิจฉาลาวนะครับพี่น้อง ถ้าอิจฉาลาวเนี่ยผมสิเอาลาวมาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังพี่น้อง ข้อยให้ลาวได้ ผมยัง ผมยิ่งดีใจ ข้อยแฮ่งฟื้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้อิจฉาเลยล่ะ แฮ่งฟื้นดีใจนำซ้ำ อันซุมที่ออกมาเว้านั่นได้ซ่อยเหลือหยังลาวแน่ ซ่อยเหลืออะไรลุงหว่างบ้าง ขอถามหน่อยเทื่อนึง
ถามหน่อยเทื่อนึง
บ่ถามหลายเทื่อ ถามเทื่อนึง
ซ่อยหยังเขาแน่
ซ่อยเขาหยังแน่
บัดมีปัญหามาว่าเป็นญาติเป็น
โอ้ย เป็นญาติพี่น้องกันแล้ว
ญาติพี่น้องกันแล้วบัดนี้ ว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่ใส่เขาแล้วจังซี่
บ่แม่นเขาได้บ่ ยังว่าเป็นพี่เป็นน้อง แม่นบ่พี่น้อง อีหลี อันนี้เว้าอีหลีได้พี่น้องเอ้ย
บ่เห็นหัวเขาแน่
พูดความจริง ยามเขาทุกข์เขายากเด้ คือบ่ได้ ก็บ่ยื่นมือเข้าไปซ่อยเขาแน่ แม่นไผยื่นมือเข้าไปซ่อยเขา อย่าเว้านะ แม่นบ่พี่น้อง ลุงกับป้านี่แหละ ดึงชีวิตลุงหว่างขึ้นมา มาเป็นช่องหว่างขาทุกวันนี้นะพี่น้องเอ้ย ใช่ ข้อยนี่แหละไปคุยกับลุงหว่าง โอ้ย ลุงหว่างเอ้ย มาเปิดช่องซะว่า ดีกว่าอยู่ผู้เดียว ย้านเจ้าไปผูกคอตายว่า ข้อยเป็นห่วงเจ้า ผมเป็นคนพูดแบบนี้ ย้านลาวไปเฮ็ด
แล้วก็เอามาคุยกันอยู่หลังเฮือนนี่เด้
หลังนี่ หน้าห้องน้ำลุงยังบ่ได้กำแพงอยู่
กำแพงซ้ำ
ย้านลาวไปเฮ็ดแนวอื่นนะพี่น้อง
ดึงมา คันว่าอันนั้นก็มาเฮ็ดงานช่างตั้มก็ได้ มาอยู่ตรงนี้ ให้มันได้มีหมู่มีหยังอะแม่
บ่ ตอนนั้นน่ะ เราก็เลิกกับเมียใหม่ๆ ใช่ พี่น้อง ใช่ เลิกกับเมียใหม่ๆ พอก็คุยกับป้าแตนเนี่ย มา นี่ก็ได้ มีงานเฮ็ดอยู่ดอกลุงหว่างเอ้ย มาถ่ายหยังนำเขา
เขาไม่ได้ทิ้งนะ เขาไม่ได้ เขาเรียก
ลุงหว่างก็ยังพูดด้วยซ้ำนะครับพี่น้องเอ้ย ลุงพลเราจบเถอะเด้อ ลูกข้อยไปบ้านนาหินกอง เราพาไปรับไปเอา แล้วเขาบ่เอาเงินนำ บัดว่าลุงหว่างพี่น้องเอ้ย เรื่องความเก่าความหลังนะครับพี่น้อง เรื่องของลุงพล ลุงหว่างพูดให้ผมฟัง และผมก็ได้ไปถามลุงพล ก็พูดเรื่องของลุงหว่างให้ผมฟังนะครับพี่น้อง ผมได้รู้เรื่อง
ประเด็นน่ะมันไม่ได้อยู่กับลุงหว่างตอนนี้นะ ประเด็นคือมันอยู่กับ <coughs> ฝ่ายตรงข้ามที่เขามาเล่น เอามาเล่นป้าแตนตอนนี้น่ะ
ครับผม
ลุงพลป้าแตนน่ะไม่ได้มีอะไรกับลุงหว่าง แค่นอย แค่น้อยใจ
ครับผม
แต่ว่าประเด็นมันคือฝั่งตรงข้ามนี่ตอนนี้น่ะ ทุกช่องเลยฝั่งนู้นน่ะ เล่นเรื่องนี้กันอยู่พี่น้อง เล่นเรื่องนี้แหละ เรื่องลุงหว่างนี่แหละ เขากลับมาเขาก็คุยกันพี่น้อง
เขาก็ยังคุยเดียวดอก
คุยเดียว
คุยกันนะครับพี่น้อง ก็ไม่มีทางออกอยู่ดอก เขาแค่น้อยใจ แม่นข้อยน้อยใจคือเดียวนะครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ข่อยแฮงกว่านั่นแล้ว
โอ้ย
มาบอกกับข่อย
เขาเห็นกูเป็นหยังวะ เขาเห็นกูเป็นอะไร บางเทื่อไม่พูดเขาก็คิดไม่ได้ คิดบ่ซอดพี่น้องเอ้ย เขาฮู้จักนิสัยลุงหว่างดี
เว้าคือไม้แก้งขี้นี่ จังฮู้เรื่อง
บ่ เว้าจนเห็นไม้แก้งขี้ พี่น้องเอ้ย ยังฮู้จัก ฮู้เมื่อ ปานนั้นไปได้ซื่อก็ซื่อเท่าใดพี่น้องเอ้ย ซื่อจนซื่อบื้อพู้นล่ะไป เพราะอะไร ผมรู้จักนิสัยเขา เฮ็ดงานนำกันด้วยกันนี่พี่น้องเอ้ย ทุกวันทุกวันนี่
อันนี้ไม่ได้โทษใครนะ ไม่ได้โทษทั้งเจ้าของบ้าน ไม่ได้โทษทั้ง FC ที่ซื้อหรือว่าใคร
ไม่ได้โทษใคร
แต่ว่าพูดถึงเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้
ครับผม
เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้
ครับผม กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้กดนะครับ
แค่ลุง แค่